เอาลงไปไหมเอาลงไปไหม <laughs> โอ้มาจอดรถก็กินรถแล้วเนี่ย
อันก็จะกินจากย่างโดนแล้วนะ
อ้าว มากับซกดิเหรอ
ทั้งอย่างนี้คนบ่
มี
นี่ไหนเด้กระเทย
กระเทย
นี่กระเทยกับไฟ
กระเทยกับกระเทย
อีน่ากับอีสุดใจ
ครับ
งั้นว่าใช้บ้านดุกกับใช้บ้านตื้น
นุกับสดใส
รู้จักมันเหรอ ของนู่นนั่นน่ะ
นุรู้จักสดใสก็รู้จัก
แล้วมันได้มันติดอยู่ห้องอย่าง
โอ้ยเงียบ
ก็มันบุ้มเห็นได้กัน
ผมไปหั่นได้ปลาตัวเดียวนะ
เฮ้ยจะหากินเขาไม่ ไม่ได้เขากลับกันหมดแล้วมันไม่กิน สี่ห้าคนอยู่เนี่ยนะเขากลับมึงนั่ง
โอ้อันนี้เป็น อย่างบังหน้ากล้องจังเห็นเลย
มันก็ตี ที่ขั้นนี่เขานะ เปลี่ยนเบ็ดเด็กก็เลย
เนาะมีเปลี่ยนอีกเหรอ
เปลี่ยนเอาคันมั้ง คันสั้นๆ เอาละ ตอนนั้นไผ่ให้จะมาด่างไทยเดี๋ยวเบิ้งนี่นี่
หืม
ผู้ใดให้จะมากลางไทย
เนอะ
เห็นเขาตีเบ็ดนี่อยากลงจากง่ายเป็นความบ้วนคือให้อ้อยทำเลย
บ่ลง อืม เออ โอ้ย
ไม่ตั้งนี่
เฮ้ย <laughs> โอ้ยมากับโซกก่อนเนี่ย
จะหาได้เอาเทียบเนี่ย ที่หาได้ ปกติอันไม่ได้อย่างเสีย
ป่าเข้าแล้วป่าเข้าแล้วรีบเอาลงรีบเอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ลงจากซองเลย
ว้ายยกวาน
โอ้ ป่าเข้า
อันนี้มันพันกันจังได๋เนี่ย
เนี่ยเห็นหมดละ ต้องสำรองไว้อันนึงแมว
ว้า โอ้มันพันแล้ว เอาไปก่อน
เป็นน้ำเปลี่ยนคันดิ
เออ
<laughs>
บ่ไหวมันซะ
เปลี่ยน เปลี่ยนคันเลย
โอ้มันซะเอาให้มัน
เออป่ามันหาเลาะกินหญ้าเด้นะ เอาลงเอาลงทึกบอลนะ
เดี๋ยวมันไปเศร้ามันก็หากินมันแดดไว้ส่งเลยเลยเนาะ
ครับ
ไว้ส่งมันก็หากิน อืม
วนอยู่วะเดี๋ยวก็เข้ามาวะ
ว่นแล้วมันของอ้อยทำเดี๋ยวเราตะแกรงมาดินว่นคือที่อยากลงแต่เห็นความว่น ที่จริงมัน
อยากลงแล้ว มันอยู่ไกลอันนี้นำเดี๋ยวนี้ ไกลอย่างทางลงเนี่ย มันเป็นท่อหรือเป็นอย่างอยู่บนเนี่ย มันคาดดิ
โอ้ยมันบุกคักคือดวงนี้ มันจะพันแบบใดกัน
โอ้ยสวยแล้วป่าหนีเบิด
เอาให้เขาเปลี่ยนเอาห้ำอ้อยให้มันเล็ก เอาห้ำอ้อยให้
ป่าก็ดีเนาะกินเบิดอ่ะ
ปล่อยมัน
<laughs> ทำมา
มันบุกคักมาดวงนี้ น้องอย่างนี้จากคนสองคน
สองคน
กระเทยสองคนค่ะ
ครับ
รู้จักมันเบิด
จาก สดใสหันเลาะไปทั่วแล้วนะ นุก็เลาะไปทั่วคือกัน
เป็น เป็นเลย
นะ
ฮะ
ฮะ
เป็นเลยแต่ก็
บ่เลาะไป ฮอตวะฮอต หยัง เมืองกุ้งเมืองกลาง รีสอร์ทแสงจันทร์วะ
เนี่ย โอ้มันยากอยู่เด้ มันบ่ติด
มื้อนี้ไปทางนั้นบ่มีคนจักคน
ทางใด
ทางรีสอร์ทแสงจันทร์วะ
เอา มันบ่ค่อยได้เขาก็เลยบ่ติดกัน
ยังบ่ค่อยมีป่า โอ้ยหน้าป่าหลดแล้วโอ้ ปั่นบุญแน่ อันแน่
มันชีวิต
อันแน่อันแน่ โอ้ถ้าเบิ่งเด้อสิได้เต็มอ่ะ
เอาเจ้ามานี่ก่อนจะหาได้ก่อน
เฮ้ยถ้าเบิ่งสิได้เต็มอ่ะ
บอกเจ้ามานี่ก่อนแสดงมันเริ่มจะกินเมื่อกี้นี่ฝนมันที่ตกท่านเนาะ
เออ ครับ
ฝนมันที่ตก
มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่กันนะ ปลาตะไอปลาสร้อยบ่
อืม โลกมากับดวงมากับป่าใช่ไหม
เออ
เอาให้มันหนี
ซกมาให้นี่
เราก็จะหาได้ดีกว่านี้
เอาแท้หรอบ่
ค่อยจนว่าซิเมียบ้านมันต้องกิน
อืม
อืม
เอาลงทึกบอล ปลามันเลาะหากินเนี้ย แสดงว่าอยู่กันเป็นฝูงเนี่ย
อ๋อมันฝนที่ตกนะ
นะ
แล้วมันก็กินเบ็ดแล้วมันเริ่มบ้ายแล้วมันก็ไม่กินแล้ว
อืมฝนเซาเลยเดี๋ยวนะ
อืม มันก็สองตัวเว้ย
เต็มเต็มเต็ม <laughs> เคยได้เต็มจากเทียบบ่
บ่
เอา โอ้ถ้าได้เต็มนี่ โอ้สุดยอดแล้วเนี่ย ประวัติศาสตร์เลยล่ะ ไปคุยให้ลูกให้ผัวฟังได้เลย
โอ้ยยอมเลย
ว้าว้า ว้าว้า โอ้ขนาดด่างด่างลงก็ได้รถอ่ะเนี้ย
เอาแต่หันดินเบิ้งอยู่เอาอ้อยห้ำเดี๋ยว
ป่า ป่ามันอยู่บนนี้เดี๋ยวนี้
มันมาต่อมห้ำ อ๋อนี่ยืนเบิ้งอยู่คือที่อยากเบิ้ง
ว้าว้า โอ้อยู่กันเป็นฝูงคัก กันขึ้นแบบเนี้ย สามแต้มแล้ว
อืม
ทางเนี้ยคุณก็ ป่ามี แต่มันบ่กินเบ็ด เข้าป่าผักบุ้งเบิด
อ๋อมันเงียบไปก็มันบ่หลุดอ่ะ
มื้อนั้นมื้อนั้นผมอยู่ก็ได้สามตัวมั้งบ่
อืม ทำมามันจึงได้
เอ้ อื้อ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 สีละ เอาเอาเอาเร็ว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 
มา มากับดวง
เร็ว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 
มากับดวง
เอาซกมาให้แล้ว
โอ้ตอนประมาณเงียบที่ดีจนชินีกลับบ้าน
สวงป่ามันเข้าพอดี
มันบ้ายแล้วเดี๋ยวเนาะ
นะ
แต่พ่อก็ว่ามันกินตอนบ่ายตอนบ่าย
บ่ดอกบ้ายมันก็บ่กินมันป่ามันเข้าท่านี้
บ่ายแล้ว
มันมันบ่กินน่ะ มันมาอยู่กันเป็นฝูงเดี๋ยวนี้ มันก็ลอยวนไปวนมาแต่อย่าให้ ถ้ามันติดขึ้นมาเราอย่าปล่อยให้มันหลุดลงไป
ไปชิลูละ
มันพาฝูงหนี
นี่
ครับ
เอาดีแท้บางทีมันก็หลุดเด้ตามลงไปก็
ฮะนะ มันสิพาฝูงหนี
โอ้รู้ดีจัง แต่ละคน
ปลาพวกนี้เป็นอย่างนี้นะ
เนี่ย
มันตื้นเด็ก
เนี่ย ตกลงไปนี่มีที่
แตกสะเลยล่ะ กลัวสิซักเข้าอีกก็โดนนะนะ
ที่โอ้คือรู้ดีเลย เสร็จเองยุก
โอ้รุ่นนี้ต้องมัด
กำมัดไว้เห็นบ่ ยันหลุดมือบางทีเขากินน้ำเผิมดึงไปก็ เบ็ดเสียหลายครั้งแล้วนะ ลากไปกลางนะปากตะเพียนนะ
ครับ อืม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  หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
ปล่อยไว้ก่อน
หาแล้วหาแล้ว อาจจะได้อยู่นี่บ่ได้ไปไหนเลยนะ
โอ้ตายโล
<laughs> หากินดีอย่างจ้ะ
กับไทยผู้อื่นด้วยวะ
ไปหาผู้อื่นกินบ่ดีอ่ะ
กระทายคนเนาะ
เออเข้าจังซี่ก็เป็นตาปวดเป็นตาทายเด้
อ๋อจะหามานี่ดีกว่านะ อยู่ซื่อๆกันที่นี่กับบ้านเนาะ
เอาซกมาให้กันนะ <laughs> ตัวใหญ่ดีจังอะแล้วเนาะปลาสร้อย
ตกต้นเลยนะ
เนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ยวะมันบ้วนมันหั่นอยู่นะ
มันห้าวว่ามันเช้าเนี่ยมันฝนตกเนาะ
นั่นนะ
โอ้มาเอ็นจานนี้เขาขังไฟเนาะ เขาหนีกลับบ้าน
มันบอนอยู่วะ
ที่บกลางมื้อแรงที่จานเขากลับบ้าน ห้อยเขากลางก่อน เมื่อวานนี้เขาฝนตกแล้วเขากลับบ้าน
แสดงว่าเขาเคยได้บนนี้นะเขาจังมาเบิ้ง
เนาะ ที่จริงเจ้าของเพิ่นได้ละเพิ่นว่าจะให้คนอื่น เพิ่นติดเพิ่นยังบ่ค่อยให้ใครติดเพิ่นถมไว้เลย
อืม
นี่เพิ่นก็ที่ถมแล้วคอเพิ่นเนี่ย พี่น้องกัน
อืม
บ้านเดียวกัน
ครับ